เขาถามว่า พี่ออฟชื่ออะไรคะ ต้องตอบไงดีวะ พี่ออฟชื่ออะไรคะ ชื่อออฟไง วันนี้พี่ออฟนอนครบแปดแก้วไหมคะ เฮ้ยคำถามอะไรอะคำถามอะไรกูงง หน้าตาคล้ายพี่ออฟมากค่ะ อันนี้กูไม่ได้ไลฟ์ไอจีกูเหรอเนี่ย ของกูสิ ทำไมพระเจ้าตากต้องกู้กรุงศรีทำไมไม่กู้กสิกร ช่วงนั้นกรุงศรีอาจจะรวยลูก กสิกรน่าจะยังสู้ไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็มาละ กสิกรมา อาบน้ำวันละกี่มื้อให้กูเข้าไปกินขี้เหรอ หนังศีรษะไงลูกที่ติดผม ทำไมปลาหมึกถึงไว้หนวดคะ โกนออกได้ไหมคะ ทำไมเวลาหลับตาถึงเห็นเป็นสีดำ เอ้า ก็มันหลับอะหลับอย่างเงี้ยก็คือต้องเห็นสีดำปะ พระเจ้าตากแล้วใครเก็บ เออ เมียพระเจ้ากะ เมียพระเจ้าเก็บ พระเจ้าตากเมียพระเจ้าเลยเก็บ พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ กูยังไม่ถึงพรุ่งนี้เลยค่ะ พี่ออฟใช้ยาสีฟันอะไรสระผมคะ กูว่าเขาเพี้ยนกันไปใหญ่แล้วเหมือนกันนะ กูงงเหมือนกันนะ